าอารมระสกะไก่อ,อเถขยุนเช้าก่อนคุณจะน้อยไปเลตลบอะไรตลบเดิงงนท้างเรียนเองครับวันที่สี่แล้วครับคลัวสายครับวิ่งไปแล้วครับ